สวัสดีครับผม ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง PN Garden and Amulet นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของบอนไซนะครับ วันนี้ก็จะมาทำต้นแฟบนะครับ หรือในภาษาทางการเขาเรียก ธรรมรงค์หลวงนะครับ วันนี้ก็จะมายกรากแล้วก็ คัดกิ่งนะครับ กดติดตามชมกันเลยนะครับ ต้นแฟบก็เป็นต้นที่ว่ามันจะขึ้นอยู่ตาม ริมคลองนะครับ หนองน้ำนะครับ มาลุยกันเลยถอนหญ้าก่อน ก็ช่วงนี้ก็ว่างงานนะครับ แต่นี่ก็เป็นงานอดิเรกนะครับ กลับบ้านทีไรก็ต้องมาจัดการครับ มันเป็นความชอบนะครับ วันนี้ขอพูดภาษากลางนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ฟังกันรู้เรื่องนะครับ บางคนก็ฟังภาษาใต้ไม่ค่อยเป็นนะครับ ต้นนี้นะครับผมก็ได้สั่งมาจาก ทางสงขลานะครับ ถ้าจำไม่ผิด เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนเพื่อนเก่านะครับ ที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกด ถูกใจด้วยครับ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเจอใหม่นะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ กด ถูกใจกดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนใหม่ทุกคนเพื่อนเก่าด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ ที่เข้ามาดูแล้วไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับทำของพวกนี้ ต้องใจเย็นๆนะครับ ลายมือของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะมองไปแนวทางไหน ส่วนผมไม่เลียนแบบใครครับ ผมชอบตรงไหนผมก็จัดเลยทรงไหนผมก็จัดเลย ไม่เลียนแบบใครครับ แต่ก็ จะเข้าไปดูอยู่เกือบทุกช่องนะครับ ที่เกี่ยวกับบอนไซ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องเลียนแบบเขาตลอด นี่นะครับผมจะให้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับ ด้านนี้เลย เห็น ด้านนี้ เอากิ่งออกก่อนกิ่งที่ไม่จำเป็น กิ่งที่ผมตัดออกก็เดี๋ยวจะลองไปแช่น้ำดูครับเผื่อมันแตกราก ต้นแฟบมันชอบน้ำนะครับ ชอบขึ้นข้างลำห้วยพวกนั้นนะครับ แต่กิ่งไหนที่ผมยังไม่ตัดทดนะครับผมก็จะเว้นไว้เกือบได้ขนาดแล้วก็จะชำไว้ กิ่งนี้มันเบี่ยงนะครับดัดคืนไม่ได้ครับ ผมจะเอากิ่งนี้ไปแทนนะครับ กิ่งนี้คงใช้ไม่ได้แล้ว ส่วนดินที่ผมใช้ปลูกนะครับส่วนมากผมก็จะใช้ของอาจารย์ปองนะครับ สูตร1บ้างสูตร2บ้างครับแล้วแต่ไม้แต่ละชนิด ดินอาจารย์ปองสุดยอดเลยครับ ต้นไม้สมบูรณ์ดี กับบางทีนะครับผมก็ใช้ของคุณบิ๊กนะครับคุณบิ๊กชวนชมนะครับ ส่วนบิ๊กอุยครับ ไอตัวนี้ก็ดีครับดินคุณบิ๊กเอามาใช้ปลูกบอนไซได้ด้วย นี่นะครับตอนนี้ผมจะเป็นเมนนะครับนี่ก็จะเป็น ห้ามใจร้อนเด็ดขาดครับ ทำเกี่ยวกับบอนไซ ทุกๆเรื่องนะครับไม่ใช่เฉพาะบอนไซห้ามใจร้อนครับใช้สติเป็นที่ตั้ง ใช้สติเป็นที่ตั้งนะครับ เพื่อนๆอย่าเบื่อนะครับคุยกัน ช่วงนี้ผมก็กลับมาอยู่บ้านแล้วตกงานแล้วลาออกนะ ตั้งใจว่าจะอยู่บ้านยาวนะครับ ก็เลยต้องหาอะไรทำหาเพื่อนคุยไปด้วยครับ ดีกว่าอยู่เหงาๆครับทำ YouTube เล่นเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ จะได้มีเพื่อนคุยครับ ขออภัยนะครับมันมืดไปหน่อยเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ตรงนี้ก็ไม่ได้ติดไฟไว้ด้วยครับ ใต้ถุนตรงนี้เดี๋ยวผมจะเติมไฟแถวนี้ครับแล้วก็แต่งด้านหลังนี้ใหม่หมดเป็นฉากหลังก็จะไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ก็จะทำเป็นป้ายไวนิลครับ เป็นป้ายไวนิลของช่องนะครับแล้วก็จะแปะไว้นี่ พวกเสาพวกนี้ก็ไว้แขวนพวกเครื่องมือพวกลวดนะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นระเบียบใส่ตะกร้าไว้ก่อน ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอโทษนะครับช่วงยังพูดไม่คล่องเพราะว่าใหม่อยู่ครับใหม่กับกล้อง ยังอายๆอยู่ครับเขินๆ เผื่อญาติๆพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเห็น อายเขาเลย ยังไม่รู้จะอายไปทำไมนะครับ มันก็เป็นความสุขของเรา อีกแบบนึงไม่ได้ไปทำร้ายใคร โอ้ยรากสวยเลยครับตอนนี้ สวยงามเลยครับ เดี๋ยวขอยืม นี่ชอบปวดเอวมากๆเลยครับ พอเริ่มอายุหลักสี่ขึ้นจะหลักห้าจะเลขห้าแล้ว มัน รู้เลยครับ ว่าคนอายุเยอะๆก็เป็นแบบนี้เองที่เขาบ่นๆกัน คลิปอาจจะยาวไปหน่อยผมทำเสร็จหมดเลยครับ แล้วค่อยตัด ไม่อยากตัดจริงนะครับคือถ่ายเท่าไหร่ก็ใส่หมด อย่าลืมนะครับเข้ากันมาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Good morning everybody. How are you today? This is my bonsai in Thai language called fat or the name ธรรมรงค์หลวง This is my life. I like it. <laughs> มีพูดภาษาอังกฤษด้วย เผื่อเพื่อนๆทางต่างประเทศเข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวก็จะมีใต้บ้างบางที ลืมๆครับหลงลืมเดี๋ยวพูดภาษาใต้ ก็ ต้องพูดบ้างนะครับ มันเป็นภาษา ของบ้านผมอยู่แล้ว นะครับผม ก็พูด ตายบางนะครับ ทุกท่าน ว่างว่าเพื่อนๆคงจะฟังกัน ออกนะครับเพราะว่าผมก็พูดชัดเจนอยู่ นะครับ รากรอบเลยครับ สวยงาม โคนใหญ่เลยครับ โอเค เห็นทรงแล้วก็เริ่มเห็นทรงนะครับว่าจะเอาแนวทางไหน ข้างล่างก็เขี่ยออกหน่อย แต่ดินเดิมนี้ผมก็ไม่ทิ้งนะครับ เมื่อผมจะไว้ใช้งานเอาไปผสมกับดินใหม่นะครับแล้วก็เติมพวก อะไรอินทรีย์วัตถุลงไปนะครับ ส่วนผมจะไม่ใช้พวกเคมีเลยนะครับ ผมจะใช้อินทรีย์วัตถุผมจะทำน้ำหมักไว้ครับ ตอนนี้ก็ทำ EM5 นะครับสูตรโตจูนะครับ เป็นสูตรของญี่ปุ่น เป็นการขยาย EM ให้เป็นตัวใหม่นะครับไว้ขับไล่แมลงนะครับแล้วก็บำรุงดิน เพื่อนๆไปติดตามกันได้นะครับ ในช่องผมมีวิธีการทำอยู่ครับ EM5 นะครับใช้ดีเลยครับ ใช้ย่อยสลายได้ด้วยนะครับ เอาไปหมักดินปลูกได้ด้วย มันจะทำการย่อยได้ไวมาก ไวกว่าปกติ ดีไอ ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ก็แต่งกิ่งที่เราตัดออกนะครับใช้กิ่งตัวนี้ จะเข้าลวดเสร็จก่อนแล้วค่อยทาแผล เพราะเดี๋ยวมันจะติดตรงลวดผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคนะครับ มันก็ตัดกิ่งพวกนี้ออกบ้าง ตัดไม่ต้องถึงตานะครับเว้นไว้ เขาจะได้แตกใหม่ นี่เว้นไว้ก่อนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเว้นไว้ ผมจะตัดให้เหลือแต่ยอดนะครับ ให้ดูทรง ชัดๆหน่อย เดี๋ยวสักครู่นะขอไปเช็คกล้องก่อนเผื่อมันดับกล้องนี้มันชอบดับ กิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งหลังนะครับ มีด้านซ้ายกิ่งขวา ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงแต่เราสู้ทน ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้ มา <laughs> อารมณ์ดี เอาไงดีครับ ไอ้สองกิ่งเนี่ย ผมอยากให้เป็นต้นทั้งสอง แต่ดูแล้ว ต้นนี้นะครับเดี๋ยวให้ออกทรงไปทางนี้ กิ่งนี้ผมจะไว้กิ่งหลังนะครับกิ่งนี้ ไอ้นี่ผมจะไว้ต้น ก็จะประมาณนี้แต่ไม้ก็จะ อยู่ทรงประมาณนี้นะครับจะขึ้นมานี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลงนี่ เด็ดครับต้นนี้เด็ดมากสวย ดูเก่าแก่มาก ด้านหลังนี้ก็เป็นสวนแม่ยายนะครับ ส่วนผมก็ มาปลูกบ้านในที่แม่ยายนะครับ ปลูกเป็นเรือนหอนะครับ ดั้งเดิมก็อยู่ทุ่งใหญ่นะครับนครศรีธรรมราชตรงนี้ก็เป็นสินเจริญนะครับอำเภอพระแสง สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับจากบ้านเดิมก็10 11 12 กิโล ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ตัดนะครับไว้ประคองกิ่ง ด้านบนก็ไม่ต้องพันให้แรงเกินรุนแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยว ต้นไม้มันจะชะงักนะ ใบอ่อนเยอะเนี่ยผมก็กลัวเหมือนกันกลัวมันชะงักมาเปลี่ยนดินตอนนี้ ยังไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะเข้าตู้อบไว้ก่อน ถ้ากลัวว่าเขาไม่รอดเราก็เข้าตู้อบไว้ก่อนเลย ครับผม โอเค ครับ เดี๋ยว ให้มันได้ขนาดก่อน แล้วค่อยว่ากันนะ มือใหม่เหมือนกันนะครับ ผม ไปมือใหม่แต่ว่า ทำมานานมากแล้ว ผมจะยกกิ่งเมนขึ้นนะครับ แล้วก็ กิ่งรองลงมา ผมจะให้ต่ำกว่า ค่อยๆย้วยลงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ โอเคเสร็จอีกหนึ่งกิ่ง นี้ขึ้นข้างบนก่อน ค่อยนะครับระวังเดี๋ยวกิ่งมันหัก ปลอกง่ายนะครับถึงจะเหนียว ไม้ตรงนี้ ถ้าปลอกมีรอยแผลหน่อยเขาก็ ชอบทิ้งกิ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ไว้ประคองนะครับ ไม่ค่อยตัดทิ้งหรอก เสียดายเดี๋ยวไว้ประคองแล้วกัน เดี๋ยวขอเช็คกล้องอีกทีนะกล้องชอบแบบ ถ้าเบื่อกันแล้วก็เลื่อนผ่านได้นะครับเพื่อนๆ มาลูก พยายามอย่าให้ทับตานะครับ ต้องบิดตาไปหาตำแหน่งนะ ค่อยๆบิดอย่ารุนแรงกับเขานะครับ ใจเย็นๆครับ กับทุกเรื่องนะครับไม่ใช่เฉพาะกับต้นไม้อย่างเดียว ส่วนกิ่งนี้นะครับผมจะไว้กิ่งหน้านะครับ ไว้กิ่งหน้า ไม่ดีกว่าไว้ขวาเหมือนเดิม ไว้ขวาเหมือนเดิมนะครับกิ่งนี้ ว่าเดี๋ยวมันตรงนี้มันจะช่องว่างจะได้โชว์หน้าไม้ส่วนนี้นะครับ ใช่แล้วนี่แหละถูกต้องที่สุด อย่าใช้ครีมด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะ เบาๆนะครับอย่าหนีบแรง ให้เขาช้ำโอเค ขึ้นไม่ได้45นะเบาๆเบามือหน่อย แผลแล้ว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใช้ยาทาแผลครับ กิ่งเมนก็ไว้อย่างนี้เลยครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ เหลือหนึ่งกิ่งกิ่งหลัง ใช้ลวดใหญ่หน่อย เดี๋ยวผมจะดัดลง อันนี้ใช้ไม่ยาก ค่อยๆนะครับใจเย็นๆ พวกนี้มันทิ้งกิ่งง่ายมากเลยครับเพราะว่าเป็นแผลทั้งหน่อย คลิปยาวอีกแล้ววันนี้ เลื่อนผ่านก็ได้นะครับถ้าเข้ากันมาแล้วถ้าว่า ดูว่ามันยาวมันไร้สาระก็ ผ่านได้ครับ กิ่งหลังแต่ผมไปดูก่อนดูจากทางข้างหน้า โอเคไหม บอกหน่อย มองเห็นกันไหมครับ โอเคเป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ผสมดินครับผม นี่เลย นี่ครับอันนี้ เป็น สูตร2นะครับเป็นของอาจารย์ปองนะครับปองสาย5นะครับ ทุกคน ดินเก่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปแห้งก่อนนะครับแล้วก็ร่อนเศษ กิ่งไม้เศษรากออกทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็น มูลวัวนมเกรด A นะครับ ของ เมทาโรเนียมนะครับ วิสาหกิจชุมชนเกษตร อินดี้วิถีพอเพียงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับอันนี้ กดสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องแน่นเกินไปนะครับ นี่ก็เพื่อให้เข้าไปอยู่ในรากนะครับ จริงๆผมไม่ค่อยชอบไอ้ดินแน่น ผมเลยตามพอประมาณนะครับ ดินแน่นในตอนรดน้ำ น้ำมันจะขังมันจะไม่ดีต่อต้นไม้นะครับ ต้นไม้พวกนี้ต้อง วัสดุปลูก ต้องระบายน้ำได้ดีนะครับ อย่าให้น้ำมันขัง อากาศเปลี่ยนแย่เลยผมอะ เป็นภูมิแพ้อยู่ด้วย นี่ก็ลืมยาไม่ได้เอากลับมาด้วย วิตามินซีปกติผมจะกินทุกวันเลยนะครับ มันไม่ลืมเอากลับมาทิ้งไว้เป็นกระปุกเลย เดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ เสียดายครับเต็มกระปุก เสร็จเรียบร้อยกดข้างๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องแรงนะครับเอาพอแน่นพอแน่นมือ นี่ผมจะลอยอย่างนี้นะครับ ไม่โชว์ราก ปล่อยไม่เป็นไร ไม่ตัดออกอยู่แล้ว ให้มัน ตายไปเองครับ ใกล้ นี่นะครับ นี่ครับ สวยไหมครับนี่หน้าไม้นะครับ ตอนจบก็จะเป็นอย่างนี้ ออกมาทางนี้นะครับ นี่ ดูรอบๆนะครับรอบๆหมุนโชว์หนึ่งรอบ เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับ PN Garden and Amulet นะครับ ก็จะเป็น ช่องที่เกี่ยวกับบอนไซนะครับ แล้วก็พระเครื่อง แล้วก็ตกปลา บางครั้งก็จะมีการทำกับข้าวบ้าง มันที่เอามารวมกัน อยู่ในช่องเดียวกัน เพราะว่า ไม่อยากจะทำหลายช่อง แล้วก็เพื่อนๆจะได้รู้ว่าช่องนี้ มี 4 อย่างที่รวมอยู่ในช่องเดียวกัน สุดท้ายนี้เข้ากันมาแล้วก็ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ